ทางด้านคุจกุที่กำลังจะชิงตัวยูเลียอยู่นั้น ชูลี่ที่กลับใจเป็นคนดีหลังจากที่ได้ต่อสู้กับจินแล้ว ก็ได้มาช่วยยูเลียไว้ และชายหนุ่มปริศนาก็ได้มาเข้าร่วมการต่อสู้กับคุจกุเช่นกัน เปิดเผยว่าชายหนุ่มปริศนานั้นก็คือร่างโคลนนิ่งของมิคาเอล เทวดาหมายเลขหกคุจกุนั้นได้เอาชนะมิคาเอลลงได้ และตามไปจับตัวยูเลียที่ทางไคและชูลี่กำลังพาหนีอยู่ เขานำมันกลับไปบรรจุที่เซฟิรอสของรีเวิร์คคาบาร่าได้สำเร็จ แล้วทำให้เราได้รู้ว่าคุจกุก็คือหนึ่งในเลซิบี้ปีศาจและเป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพผู้ยิ่งใหญ่ของเซนอมอีกด้วย แต่กลับมาที่อีคารอสพวก จี โอ ได้ขึ้นมาถึงข้างบนนี้แล้ว พวกเขาได้ร่วมมือกันต่อสู้กับอีคารอส มารุตนั้นได้ถูกฆ่าเพื่อเหยียดหยามความห่างชั้นระหว่างมนุษย์จากโลกเบื้องล่าง แล้วรูบี้นั้นก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อปลดปล่อยซาตานที่อยู่ในร่าง จี โอ ออกมา จี โอ นั้นได้เริ่มควบคุมพลังของซาตานได้บางส่วนแล้ว พวกเขาต่อสู้กันจนอีคารอสได้ปลดปล่อยร่างสุดยอดออกมา จี โอ ได้บอกว่าพวกเขาทุกคนที่เป็นออฟนั้นปลดปล่อยพลังสปิริตออกมา เขาดูดซับมันเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีไปที่อีคารอสจนชนะไปได้ในที่สุด เลซิบี้ของอีคารอสนั้นได้ถูกเหล่าจตุรเทพของเซนอมแอบวาร์ปมาช่วงชิงไปได้ และพวกเขาก็จากไป ซาตานที่ได้รับพลังสปิริตไปจำนวนมาก มันก็ได้เข้ายึดร่าง จี โอ อีกครั้ง มันได้โจมตีรูบี้เพราะเธอมีผลทำให้พลังใจของ จี โอ เข้มแข็งและต่อต้านอำนาจมันได้เสมอ คอนั้นก็ได้มาถึงที่นี่จากการตามสัญญาณพลังของเจ้าซาตาน การต่อสู้กับซาตานได้ทำให้พลังเทวดาที่อยู่ในร่างของคอสตื่นขึ้น ซาตานแปลกใจมากเพราะมันได้กำจัดกุญแจโซโลมอนไปแล้ว หรือก็คือสิ่งที่กระตุ้นให้ ดี เอ็น เอ เทวดาตื่นขึ้นในร่างคอส ในตอนแรกมันตั้งใจบ่มเพาะความมืดในจิตใจของคอสเพื่อดูดกลืนพลังงานอันมหาศาลในตัวเขา แต่ไม่ทันเสียแล้วเพราะตอนนี้พลังเทวดาที่อยู่ในร่างคอสได้ตื่นขึ้นแล้วทำให้มันไม่สามารถดูดกลืนพลังงานนั้นได้อีกต่อไป